Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะทำคลิป random ในหัวข้อ สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณมากที่สุดในตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยที่เข้ามาติดตามกันนะคะ แล้วก็โปรพิเศษนะ ไม่ต้องจองเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าก๊อฟปิดรับแล้ว ก็คือจะมีแค่คิวปกติที่ไม่ได้มีแถมการ์ดนะคะ เพราะก๊อฟรับแค่ 26 กับ 27 เท่านั้น ถ้าใครจะดูที่เป็นโปรปกติที่ไม่มีแถมการ์ดข้อความนะคะ สามารถจองเข้าไปได้เหมือนเดิมนะ ก็ทักแอดมินเข้าไป Lida Tarot แอดไลน์ไปเลยนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากที่สุดในตอนนี้ในเวลานี้ คืออะไร ไนท์ถือถ้วยนะคะ 4 ดาบ 3 ดาบ เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ถึงแม้ว่าเวลาเนี้ยคุณอาจจะมองเขาว่าเขาดูเย็นชา ดูเหมือนไม่ได้สนใจใยดีอะไรคุณ หรือดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกไร้ความรู้สึกนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะเขาว่ายังรักคุณนะ รักคุณมากนะคะ ถึงแม้ว่าในเวลานี้เขากับคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกไม่ดีต่อกัน เขารู้สึกผิดนะคะ เขาอยากจะขอโทษคุณ ไพ่ไฮโรแฟนต์กับ3ดาบมาด้วยกัน เขาอยากจะขอโทษคุณที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเพราะเขา เขาอยากจะขอโทษนะคะ อยากได้รับการให้อภัย อยากได้รับการให้โอกาสจากคุณ เขาขอโทษที่เขาไม่สามารถเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ แล้วเขาไม่อยากให้คุณคิดว่าเขาไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะ เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็เสียใจไม่ได้น้อยไปกว่าคุณ 7 ดาบ Temperance นะคะ เขาเฝ้าแอบส่อง เขาเฝ้าแอบมองดูคุณ เขาเฝ้าแอบสังเกตพฤติกรรมคุณนะคะ เขารู้ว่า ตัวคุณในตอนนี้นะคะ อาจจะแบบไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเขาหรอก เขารู้ว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ พยายามที่จะทำใจหรือพยายามที่จะยอมรับกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาให้ได้ ซึ่งเขาก็รู้ว่าในความเป็นจริงคุณเสียใจ ตัวเขาเองเขาก็เสียใจที่เขาไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันมีความสุขได้ มันเป็นไปอย่างที่คุณหวังหรือเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้ เขาอยากที่จะทำให้มันสำเร็จนะคะ เขาอยากที่จะเอาชนะใจคุณนะ เขาอยากที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้คุณได้มีความสุข อยากจะเอาชนะใจคุณ นะคะ แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเขาอะ ทำให้คุณทุกอย่างอะที่มันเกิดขึ้นมันทำให้คุณหมดความมั่นใจ หมดความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเขา นะคะ หมดความรู้สึกที่ดีกับเขา คุณมีแต่ความหวาดระแวง คุณมีแต่ความรู้สึก ที่แบบ แย่ต่อเขาในตอนนี้ นะคะ ซึ่งตัวเขาเองอะ ตอนนี้นะ ถ้าเขาแบบ บอกกับคุณได้สื่อสารกับคุณได้ เขาอยากจะบอกว่า สิ่งที่เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับตัวเองมากที่สุด โทษตัวเองมากที่สุด คือการที่เขาไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันดีกว่านี้ได้อะนะคะ เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่เหมือนกับ หลอกลวงคุณมาโดยตลอด หรือทำอะไรที่ เจ็ดดาบเนี่ยคือการโกหกอะนะคะ ปกปิด ปิดบัง ซ่อนเร้น โกหกหลอกลวง นะคะ ไม่เคยคิดที่จะ พัฒนาแก้ไขหรือทำอะไรให้มันดีขึ้น ในขณะที่ตัวคุณพยายามอดทน พยายามที่จะอยู่เคียงข้างเขา ถึงแม้ว่าคุณรู้ทั้งรู้ รู้อยู่เต็มอกว่า เขาเป็นคนที่ไม่ได้ดีพอสำหรับคุณเลย เขาเป็นคนที่ไม่ได้คู่ควรกับความรักที่ดีของคุณเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่เขาก็ยังพยายาม ที่จะทำความเข้าใจนะว่าโอเคสถานการณ์ตอนนี้เขารู้ว่าตัวคุณเองอาจจะ อยากจะตัดใจจากเขาหรืออยากที่จะนิ่งกับเขาหรืออยากที่จะตัดจบกับเขาด้วยซ้ำ กับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะยังไงคือเขาก็ยังอยากที่จะให้ คุณให้อภัยกับเขา ถึงคุณจะไม่ได้ให้โอกาสเขาก็ตาม เดี๋ยวก๊อฟจะขอเปิดต่อนะคะ เราจะมาเน้นในเรื่องของการถามความรู้สึกเขา คือตอนนี้นะ จากหน้าไพ่เนี่ยดูสถานการณ์คือรู้เลยว่าเขาเสียใจ เขาอยากที่จะกลับมามีความสุขกับคุณนะคะ อยากที่จะ กลับมาเป็นเพื่อนก็ได้ เป็นกัลยาณมิตรก็ได้ อยากเริ่มต้นใหม่ เขารู้ว่าคุณมีกำแพงกับเขาแล้ว เขารู้ว่าคุณไม่เหมือนเดิมกับเขาแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากพอสมควรที่เขาจะกลับมาทำให้คุณ ไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือกลับมารักเขาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เพราะอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เป็นฝ่ายทิ้งคุณไป เขาเสียใจที่วันนั้นเขาเดินจากคุณไป หรือเขาปล่อยให้คุณเดินออกจากชีวิตเขามานะคะ ถ้าแบบย้อนเวลากลับไปได้อะ เขาจะไม่มีทางที่จะปล่อยคุณไป เขาจะเหนี่ยวรั้งคุณไว้ เขาจะยื้อคุณไว้ เขาจะไม่มีทางจบกับคุณ เขาจะยังพยายามทำให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอะรักคุณ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมีคุณค่าสำหรับเขามากๆนะคะ ทุกวันนี้นะ เขาได้แต่ โทษตัวเอง คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาจะไม่ทำเรื่องราวนี้หรือสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้น นะคะไพ่เดทมาเนาะบางคนจบกันแล้วเขาอยากจะแบบ อยากจะรื้อฟื้นความทรงจำอยากจะรื้อฟื้นเรื่องราวในอดีตทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา อยากที่จะ ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขา นะคะ กลับมาเหมือนเดิมกันได้ไหม เรากลับมารักกันดังเดิมได้ไหมเรากลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันได้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณในรูปแบบของคนรักได้ เขาขอแค่ให้คุณน่ะ รับเขาหรือต้อนรับเขาเข้ามาเป็นเพื่อน เข้ามาเป็นคนที่คอย support คุณ นะคะหรือเป็นเพื่อนเวลาที่คุณต้องการใครสักคนเขารู้ว่าเขาไม่ได้ดีพอหรอก นะคะในขณะที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยให้โอกาสเขามาแล้ว คุณพยายามที่จะประคับประคองมาแล้วแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณเกินจะทน แล้วทำให้คุณต้องออกไปจากชีวิตเขาหรือทำให้คุณต้องตัดสินใจที่จะจบ มันทำให้เขารู้สึกผิดหวังทำให้เขารู้สึกเสียใจกับตัวเองมากที่สุดเลยในตอนนี้ เพราะโอกาสในการที่เขาจะมา ก่อร่างสร้างตัวทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเกิดขึ้นมาใหม่อะ เนี่ยทุกอย่างมันพังไปอะ เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก เหมือนแก้วที่มันร้าวอะนะคะเขารู้ว่าการที่เขาจะขอโอกาสคุณให้คุณ ยินยอมพร้อมใจที่จะเดินร่วมทางกับเขาอะเขารู้ว่าตอนนี้คุณ หมดความรักหมดความรู้สึกกับเขาไปมากแล้ว คุณเริ่มเย็นชาเพิกเฉยกับเขา เขารู้สึกเขาเสียใจเขารู้สึกผิดหวัง เขาอยากเริ่มต้นกับคุณมากๆนะ เขาอยากพูดคุยกับคุณตอนนี้เขาเสียดายคุณตอนนี้เขารู้สึกว่า อยากกลับมาเคลียร์ นะคะกับปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเขา หรือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ระหว่างคุณสองคนก็ตาม หรือการที่มีบุคคลที่3หรือสถานการณ์ที่3เข้ามา ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องมีปัญหากันเขาอยากจะบอกว่า ให้คุณรู้ไว้ตรงนี้เลยนะว่าถึงแม้ว่าวันนี้เวลานี้ เราจะทะเลาะกันหรือเราไม่ได้ทะเลาะกันหรืออยู่ดีๆเราต้องเงียบกันไป เพราะการที่ตัวเขาอาจจะไม่ได้ดีพอสำหรับคุณเพราะการที่เขาทำให้ทุกอย่างมันพังลงอ่ะ เขาอยากขอโทษคุณมากๆเลยนะ คุณยังคงมีความหมายมีคุณค่ามีอิทธิพลกับชีวิตเขามาก เขาอยากจะกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณอยากจะกลับมาแก้ไข เขาอยากจะให้โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน เขาจะพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่าง เขาจะสู้ทุกอย่าง เพื่อคุณ แต่ขอแค่เพียงคุณได้โปรดมองเขา นะคะมองเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็ได้ถ้าคุณยังไม่อยากที่จะให้เขา เข้ามาใกล้ชิดคุณมากหรือคุณยังไม่ต้องการให้เขาเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณมากในตอนนี้ เขาอยากให้คุณได้โปรดมองเขาอย่าเพิ่งแบบ ละความรู้สึกอย่าเพิ่งละสายตาจากเขา นะคะ อย่าเพิ่งลืมความทรงจำในอดีตระหว่างเขากับคุณเลยได้ไหม ได้โปรดที่จะ หยิบยื่นโอกาสหรือความรักหรือการเริ่มต้นใหม่ให้กับเขาให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง แล้วเขาจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ ที่มันเกิดขึ้นให้คุณเห็น ว่าเขาสามารถที่จะทำให้มันเกิดความสำเร็จได้ ในอนาคต แต่เขาขอแค่ให้เวลากับเขาเท่านั้นเอง เขาอยากจะบอกคุณว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ความรักครั้งนี้ระหว่างเราสองคนให้คุณรู้ไว้ว่า เขายังไม่ถอดใจ นะคะ เขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อกับคุณถึงแม้วันนี้คุณจะตัดจบกับเขาหรือคุณไม่ต้องการเขาแล้วก็ตาม หรือคุณจะโกรธจะเกลียดจะแค้น จะเจ็บใจจะปวดใจ แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าเมื่อใดที่คุณต้องการเขา เขาจะยังยืนอยู่ตรงนี้เสมอ เขาจะยังไม่หายไปไหน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ดี แต่เขาสัญญาว่าเขาจะยังรักคุณแบบเนี้ยตลอดไปตลอดชีวิตของเขา ต่อให้วันหนึ่ง เราสองคนจะได้กลับมาเป็นคนรักกันหรือไม่ได้กลับมาก็ตาม แต่เขาอยากให้คุณแค่รู้ไว้ว่า เขายังไม่เคยคิดที่จะแบบ ทิ้งคุณไปแบบ 100% น่ะ เขาอาจจะหายไป เขาอาจจะเงียบไป หรือเขาอาจจะยอมปล่อยให้คุณไปโดยที่ไม่เคยคิดที่จะมาง้อมาขอโทษ หรือมาทำอะไรให้มันดีขึ้น การที่เขาจะต้องทำแบบนี้ เขาเองเขาก็ฝืนใจจำเป็นจำยอมจำใจที่จะต้องทำ เพราะเขายังไม่สามารถจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่เขาได้รับชัยชนะแล้ว เมื่อใดที่เขาได้รับกับความสำเร็จแล้ว เขาจะเอาชัยชนะกลับมาฝากคุณ เขาอยากให้คุณ อดทนกับเขา อย่าเพิ่งตัดรอนเขา อย่าเพิ่งตัดใจจากเขา นะคะ ต่อมามาดูบทสรุปเรื่องราว ของคุณกับเขาค่ะ เขายังรักคุณนะ คนคนนี้เหมือนกับว่าเขารู้ตัวแหละว่าเขาไม่ได้ดีอ่ะ เขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนสร้างปัญหา แต่เหมือนเขาก็จะพยายามที่จะยื้อ นะคะ ที่จะอยู่กับคุณน่ะ ต่อให้คุณจะแบบไม่ต้องการเขา เขาก็จะอยู่ มาดูกันนะคะว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์คุณกับเขา กับเรื่องราวครั้งนี้นะคะ จะจบลงยังไง จะลงเอยยังไงกันคะ ควีนถือไม้เท้านะ 3 ดาบ 4 ไม้เท้า 8 ไม้เท้า โอ้ 2 ไม้เท้า มีแต่ไพ่ไม้เท้านั่นเลยนะคะ 3 ไม้เท้า คิงถือเหรียญ 3 ถ้วย The Empress 10 ถ้วย 2 ถ้วย อ่ะ ก็คิดว่ามันคุ้มค่าที่จะรอเหมือนกันนะ คือต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นต้องรอก็ได้ นะคะ แต่ไพ่บอกว่าถ้าใครที่คุณกำลังรอความหวังความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ สำหรับบางคู่บางคน นะคะ ที่จะได้กลับมาเป็นคู่ครองคนรัก แต่กว่าที่คุณจะได้กลับมาคือไพ่การรอคอยมันขึ้นมา ทั้ง2ไม้เท้า 3ไม้เท้า นะคะ 2 เดือน 3 เดือน 2 วัน 3 วัน 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ นะคะ หรืออาจจะเป็น 2 ปี 3 ปีก็ได้ คือมันเป็นการรอคอยซึ่ง อาจจะยาวนานกว่านี้ก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าบทสรุป คำว่าบทสรุปอะ คือเราไม่รู้ว่า วันที่จะถึงจุดจบความรักของคุณ วันที่คุณกับเขาจะ หมดทุกข์หมดโศกกันสักทีอะ มันคือเมื่อไหร่นึกออกไหม นะคะ แต่ก๊อฟคิดว่ายังไงการรอคอยของคุณมันจะถึงวาระที่สิ้นสุดแน่นอน ความเจ็บปวดเสียใจที่คุณกับเขาเคยสร้างให้กันเคยมีให้กันบาดแผลใจ นะ คุณกับเขา อย่างน้อยๆอ่ะ อย่างน้อยๆเลยนะ คุณกับเขาอ่ะ บางคนจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน สำหรับคนที่ไม่สามารถกลับมาเป็นแฟนมาเป็นคนรักมาเป็นคู่ชีวิตกันได้แล้วน่ะ มีนะคะ คนที่ตัดสินใจว่าโอเค ฉันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นคนรักกับเธอได้แล้ว โดยเฉพาะคุณ เพราะคุณเจ็บปวดเสียใจกับเขามาเยอะ เพราะฉะนั้น จะมีทั้งบางคนที่โอเคในเมื่อ เขามาขอโทษ เขามาขอโอกาส เขาพยายามที่จะกลับมาวนเวียนในชีวิต คุณอาจจะให้สถานะกับเขาในบริบทของการเป็นเพื่อน เป็นคนที่ หวังดีต่อกัน เป็นกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือ support กันได้ ในขณะที่บางคนส่วนใหญ่คือคุณจะได้กลับมาเป็นคนรักนะคะ ก็ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ เพราะว่า ไพ่ที่เปิดมาไพ่ส่วนใหญ่เป็นไพ่ครอบครัว เป็นไพ่คู่ ที่แบบจะได้สมหวังการเป็นคู่ กลับมาเป็นเขาเรียกนะ กลับมาเป็น คู่ชีวิตกันอีก กลับมาเป็นคนรักกันอีกได้ นะคะ แต่คุณจะต้อง เจอกับสามดาบก่อน นะคะ ความไม่เป็นไปอย่างใจ ไม่เป็นไปอย่างหวัง ความเสียใจ ความโศกเศร้า การเจอปัญหา การรอคอย อุปสรรค เพราะบางคนน่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องมือที่สาม ไม่ใช่แค่เรื่องคนในความลับ ไม่ใช่แค่เรื่องการมีบุคคลอื่น ครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่ แต่มันมีในเรื่องของระยะทาง มันมีในเรื่องของความห่างไกล มีในเรื่องของความพร้อมไม่พร้อม นะคะ คือเอาจริงๆเลยนะ กับคนคนนี้ก็กำลังรู้สึกว่าถ้าจากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ย เวลาที่เขาแย่คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่อุปนิสัยใจคอแบบขั้นสุดเหมือนกันนะ พฤติกรรมแย่ขั้นสุดมากเช่นกัน ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจขั้นสุดเช่นกัน นะคะ แต่ เวลาที่เขาดี เขาก็จะดีใจหายเลย ดีมากจริงๆ เพราะฉะนั้น เขาอาจจะคิดได้ในวันที่ คุณเองคุณอาจจะแบบทำใจได้แล้ว ปล่อยวางได้แล้ว หรือแทบที่จะไม่จำเป็นที่ต้องมีเขาในชีวิตเขาแล้วก็ได้อะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหมคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่เป็นไร ฉันอยู่ได้แล้วอะ โดยที่ไม่มีเขา แต่ในวันที่คุณอยู่ได้อะ วันที่คุณมีความสุข แต่คนเนี้ยเขาจะกลับมา แล้วการกลับมาของเขาจากที่เคยเป็นคนไม่ดีมาก่อน เคยเป็นคนที่คิดไม่ได้ นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีความคิด ไม่มีจิตใต้สำนึก เขาจะกลับกลายเป็นคนที่สามารถเติมเต็มความสุขให้กับคุณ ได้อย่างที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เขาจะเป็นทั้งเพื่อน เขาจะเป็นทั้งคู่ชีวิต เขาจะเป็นทั้งคนรัก เขาจะเป็นทั้งหัวหน้าครอบครัว เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีของคุณ นะคะ คือคุณกับเขาจะเดินเคียงข้างกันไปอะ ก้าวไปพร้อมๆกัน คือพลังงานเป็นพลังงานของคนที่แบบ เวลาดีก็ดีมาก ดีชนิดที่ เขาเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมืออะ แต่เวลาที่เขาทำคุณเจ็บปวด คนคนนี้ก็ที่สุดเหมือนกัน เป็นคนหัวดื้อ เป็นคนหัวรั้น เป็นคนแบบไม่ยอมคนเหมือนกัน เป็นคนเอาแต่ใจเหมือนกัน มีความมานะทิฏฐิ มีความเป็นตัวตนตัวเองสูงมากๆนะคะ ไม่ค่อยที่จะทำอะไรตามความต้องการของคุณหรอก บางสิ่งบางอย่างคุณเฝ้าขอร้อง นะคะ คุณเฝ้าวิงวอน คุณเฝ้าพยายามทนุถนอม แต่เขาเป็นคนที่พยายามกลับทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แต่พอวันที่ คุณทำใจได้แล้วอะนะคะ เว้นระยะห่างกันได้แล้ว ระยะเวลาพอมันนานไปนานไป คนเราบางครั้งมันก็เจือจางนะความรัก แล้วยิ่งเราถูกกระทำ เราโดนกระทำอยู่ตลอดเวลา นะคะ มันก็จะยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า การที่มีเขาหรือไม่มีเขามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรในชีวิต แต่สุดท้ายเขาก็จะมองว่าคุณน่ะสำคัญกับชีวิตเขา คุณจำเป็นกับชีวิตเขา คือเขาต้องมีคุณน่ะ ถ้าเขาไม่มีคุณตัวเขาเนี่ยแหละที่จะอยู่ไม่ได้ หรือตัวเขาเนี่ยแหละที่จะเป็นฝ่ายที่จะเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจ เพราะส่วนใหญ่เขาพลังงานเขาเป็นผู้กระทำคุณ แต่คุณน่ะจะเป็นผู้ถูกกระทำซะมากกว่า โดนกระทำมาจนรู้สึกว่าด้านชา แต่พอเวลาที่ คนคนนี้นะคะ เขาได้รู้ซึ้ง เขาได้สำนึก เขาก็สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ เป็นสามีที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นแฟนที่ดี เป็นคนรักที่ดีของคุณได้ เป็นคู่ชีวิตที่ดีได้ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก นี่คือบทสรุปนะคะ แนวโน้มที่จะลงเอยกันในท้ายที่สุดจะเป็นประมาณเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าก็บอกไปแล้วนะคะ จะมีทั้งคนที่กลับมาเป็นเพื่อนกัน และกลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคนรักกันดังเดิม บางคนอาจจะอยู่ในสถานะของการเป็นทำหน้าที่พ่อกับแม่ของลูกเท่านั้นพอ แล้วเราก็เป็นเหมือนเส้นขนานที่ไม่สามารถจะมาบรรจบกันได้แล้ว ก็มีนะคะ เพราะหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นน่ะมันมีพลังงานการเป็นเส้นขนานนะคะ แต่คนที่จะกลับมาเป็นคู่ชีวิตกันน่ะ ก็บอกเลยนะคะว่า ในวันที่เขากลับมาในชีวิตคุณ ก๊อฟคิดว่าคนคนนี้จะสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ จะสามารถที่จะกลับมาให้ความมั่นคงจริงจังนะคะ แน่นแฟ้นกลมเกลียวมีแค่คุณคนเดียวได้ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับเขาเป็นไพ่สองถ้วย เป็นไพ่ของคนรักเดียวใจเดียว เป็นไพ่ของความรักที่ซื่อสัตย์ ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องที่บริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันน่ะ ที่ไม่ได้มีคนอื่นคนใดเข้ามาพัวพันเข้ามาแทรกแซง ถึงแม้ว่าในอดีตจะเคยมีก็ตามนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกถึงแนวโน้มบทสรุปจุดลงเอยของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลกันไพ่กระเด้งคำสัญญาเห็นไหม เขาจะกลับมาทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณ คุณเห็นไพ่แหวนเพชรไหม เดี๋ยวก็ให้ดูใกล้ๆ เป็นไพ่แหวนมั่นนะ คุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกัน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้มั่นหมายกัน มีเกณฑ์ที่จะได้มาทำตามสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ หรือคุณเคยสัญญาอะไรกันไว้ เขาจะกลับมาทำตามคำสัญญานะคะ lost นะคะ คือเขาไม่สามารถที่จะยอมสูญเสียคุณไปได้อะ เขายังคิดถึงคุณเห็นไหม แล้วเขาก็เสียใจมากๆด้วยนะ ที่เขาจะต้องสูญเสียคุณไป เพราะบางคนคุณเลิกแล้วไงคะ บางคนคุณไม่ได้ยังอยู่ในความสัมพันธ์น่ะนะคะ เขารู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันเปรียบเสมือนกับการเกิดแบบอุบัติเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุ ที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด คุณเห็นแผลไหม นะคะ มันเป็นเหมือน กับสิ่งที่ทำให้เขาแบบ เจ็บเหมือนกัน เจ็บหนักเหมือนกันนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันบอบช้ำอะ เห็นไหมคะ รอยช้ำ เนี่ยแหละคือความรู้สึกของเขาที่เขามีอยู่ นะคะ คุณทำให้เขารู้สึกบอบช้ำเหมือนกันในช่วงเวลานี้ เขาจะพยายามที่จะฝ่าฟันข้ามอุปสรรคไปให้ได้ เขาจะพยายามที่จะทำทุกวิถีทาง นะคะ เพื่อที่จะแก้ไข เพื่อที่จะทำทุกอย่าง นะคะ ให้คุณกับเขาได้กลับมามีความสุขกันดังเดิม เขาจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณและเขาให้ได้ นะ เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก นะคะ ต่อมามาดูข้อความ ฟังผิด อย่าทิ้งฉันไปนะคะ ฉันยังไม่มีความมั่นคงพอที่จะดูแลคุณ I want you and I need you นะคะ เขาต้องการคุณ ฉันรักคุณแต่คุณไม่เคยรักฉัน เห็นฉันอยู่ในสายตาบ้างไหม คุณคือแสงสว่างในชีวิตของฉันนะคะ อย่างเงียบใส่กันแบบนี้ได้ไหม ถึงแม้เราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณ คุณคือทุกอย่างในชีวิตฉันนะ ขอบคุณที่รักกันแม้ในวันที่ฉันไม่น่ารัก โปรดฟังฉันอธิบายก่อนที่จะตัดสินใจ ฉันไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์ ฉันหาทางออกกับรักครั้งนี้ไม่ได้ คนที่คุณมองข้ามเสมอ ฉันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว โปรดให้เวลาฉันนะคะ I love you always นะ เขารักคุณเสมอ I miss you แล้วเขาก็คิดถึงคุณด้วย คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุด ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ที่ก๊อฟบอกไปอธิบายไปค่ะว่า คุณอาจจะมองว่าแบบเหมือนเขาเย็นชาอะไรประมาณนี้ แต่ในความเป็นจริงคือเขาไม่ได้เย็นชานะ เขาไม่ได้เมินเฉย จริงๆคือเขาว่ารู้สึก คือเขาก็ มีความเสียใจนะคะ ไม่ได้น้อยไปกว่าคุณเลยด้วยซ้ำ แต่เพียงแค่บางอย่างก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ในเวลานี้เท่านั้นเอง นะ คือเขายังจัดการกับตัวเองไม่ได้ แต่ในอนาคตอ่ะ เขาจะพยายามทำมันให้ได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่ เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ในตอนนี้มากที่สุด ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ